สวัสดีจ้า สวัสดีจากวิมานไม้บึงกาฬจ้า วันนี้เป็นเช้าแรกนะคะที่ฝนหยุดตกนะคะ จริงๆก็ยังตกอยู่นะ ยังหยอดเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะคะ บรรยากาศก็จะทึมๆเทาๆนิดนึงนะคะ ฟ้ายังไม่เปิด วันนี้พี่บัวพาทุกคนมาชม baby มะแป่มนะคะ มะแป่มไซส์ baby เพื่อนๆหลายท่านที่ดูคลิปเก่าๆที่ มะแป่ม 35 บาทต่อต้นที่ส่งทางไปรษณีย์นะคะ สอบถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า พร้อมส่งหรือยังนะคะ ตอนนี้มันหมดนะคะ ไซส์ที่พี่บัวส่งทางไปรษณีย์ได้มันหมด มันก็จะมีต้นใหญ่ที่อยู่ในกระถางนะคะเพื่อนๆ พวกในกระถางเนี่ยก็ต้องรับเองที่สวนนะ เพราะว่ามันส่งไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู พัฒนาการของมะแป่มเบบีพี่บัวนะคะ อ้ายถุงล้ม ดูดิ มะแป่มอันนี้เพาะไว้กี่เดือนแล้วนะ น่าจะ4 เดือนแล้วหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งโตได้แค่นี้ คือ2 เดือนมันเพิ่งงอกนะคะ ถ้านับอายุงอกมันได้มันก็ เกือบ2 เดือนแล้ว จะเห็นว่ามันจะโตช้านิดนึงนะคะ ช่วงแรกๆ แต่พอ ผ่านสัก 5-6 เดือนเป็นต้นไปนะคะ นางจะโตเร็วมากนะคะ ตัวนี้ก็จะพร้อมขาย ปีเดียวก็ขายได้แล้วนะคะ ปีเดียวก็ขายได้แล้ว แต่ว่า รุ่นจิ๋วๆนี่ยังไม่ขายนะคะ เพราะว่า อัตราการเกิดมันก็หมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปมันต้องดูแลเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันยังเป็นเบบีอยู่นะคะ บางต้นหยอดไว้2 เม็ดก็งอกทั้ง2 เม็ดเลยนะคะ แต่บางต้นก็งอกเม็ดเดียว จะเป็นมะแป่มเพาะเมล็ดนะคะ ถ้าเพาะเมล็ดเนี่ยเพื่อนๆต้องลุ้นเองนะคะ ว่าโตขึ้นไปมันจะเป็นมะแป่มตัวผู้หรือว่ามะแป่มตัวเมียนะคะ มันมี2 เพศนะคะ ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นดอกแต่ว่า ไม่ติดผล แต่ถ้าเป็นตัวเมีย จะติดผลนะคะ ซึ่งเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยตอนที่มันยังเป็นต้น ที่ยังไม่ออกดอกนะคะ เราจะสามารถรู้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ต่อเมื่อมันออกดอกนะคะ เพราะว่าดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียเขาจะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าลักษณะต้นลักษณะใบอย่างนี้เราดูไม่ออกเลยค่ะ พยายามเหมือนกันค่ะ พยายามสังเกตว่า มันน่าจะมีจุดต่างกันจุดไหนสักจุด แต่มันก็ไม่เห็นนะคะ มันก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นมะแป่มทั้งหมดนะคะ ประมาณ700ต้นค่ะแปลงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ไซส์ก็ขนาดเท่าๆกัน จะอยู่อีกทางนู้น นี่ค่ะ มะแป่มอีกโซนหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะ หยอดที่หลังแต่ว่าเขาโตเร็วมากนะคะ สองแถวนี่รวมกันก็ประมาณ น่าจะ800นะคะ800หรือ1,100นี่แหละค่ะ เพราะว่าเท่าที่นับดูตอนนั้นนะ ทั้งหมดที่มีนี่ประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 ต้น เพื่อนๆที่สนใจอยากปลูกมะแป่มก็ทนรอนิดนึงนะคะ มะแป่มช่วงนี้โตไม่ทันความต้องการของลูกค้าค่ะ แหมบางถุงก็ไม่งอกเลย แต่บางถุงก็งอกช้า อันนี้จะเป็นหยอดเมล็ดนะคะ โอ้ยแต่ว่าต้นนี้ทำไมมันเยอะจังถุงนี้3ต้นเลย อันถุงนี้2ถุงนู้นก็3ไอ้พวกถุงละ3ต้นนี่สงสัย คุณสามีปลูกนะคะ คุณสามีหย่อนนะคะ เพราะว่าถ้าพี่บัวจะหย่อนแค่เมล็ด2เมล็ดนะคะกะจะเอาจำนวนถุงเยอะๆนู่นน่ารักจังเลย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยไม่ค่อยได้ลงมาถอนหญ้านะคะ พวกหญ้าเนี่ยก็งามนะคะ เราต้องถอนเป็นประจำนะ ถอนทุกวันเลยค่ะ ก็ทยอยถอนไปนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะแย่งอาหารของต้นไม้เรานะคะ ก็คือถ้าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยหญ้าท่วมถุงดำนะคะ มันก็จะถอนยากนะคะ แล้วต้นไม้เราก็จะไม่งาม เพราะว่ารากทั้งหมดที่อยู่ในถุงจะเป็นรากของต้นหญ้า โอเคค่ะ เอามะแป่มเบบีมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ อดใจรอหน่อยนะ ใครที่อยากปลูกมะแป่มนะคะ ช่วงนี้มะแป่มพี่บัวยังเป็นเบบีอยู่นะคะ ไว้เป็นหนุ่มเป็นสาวสักหน่อยนะคะ จะประกาศขายนะ ก็ติดตามช่องพี่บัวเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจ สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปถอนหญ้าให้มะแป่มก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย